โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับ วันนี้ก็เป็น EP สาม ของการปูพื้นฐาน MODBUS อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ config PLC AMSAMOTION ให้สามารถจับมือรู้จักกันในเครือข่ายของการเชื่อมต่อ อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้นะครับผม อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี่ยเป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อที่กำหนดไว้ว่าต้องใช้สายไฟ สอง เส้น เราบอกไปแล้วว่า อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี่ยเป็นมาตรฐานที่สามารถเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายได้ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมี terminal สอง พอร์ตแบบนี้นะครับ มีบวกกับลบ หรือบางทีอาจจะเรียกเป็น A กับ B หรือ D บวกกับ D ลบ แล้วแต่ผู้ผลิตนะครับ แต่ว่าความสำคัญเนี่ยคือการเชื่อมต่อของอุปกรณ์ต้องเชื่อมต่อแบบ multi drop คือเอาบวกชนบวกชนบวกไปเรื่อยๆ เอาลบชนลบชนลบไปเรื่อยๆนะครับ ต่อแบบเดียวกันทั้งเครือข่ายนะครับผม คราวนี้เนี่ยพอเราต่ออุปกรณ์เสร็จแล้ว เราก็ต้องทำการ config setting นะครับ ซึ่งจะมีพารามิเตอร์อย่างน้อย สี่ ตัวที่เราต้องกำหนดค่าขึ้นมาให้มันเหมือนกันนะครับ พารามิเตอร์ตัวแรกคือ baud rate baud rate เนี่ยคือความเร็วของการส่งบิตต่อวินาที มันก็จะหน่วยเป็น bit per second นะครับ เราอาจจะคุ้นเคย มันก็มีตั้งแต่ พันสองร้อย bit per second สองพันสี่ร้อย bit per second สี่พันแปดร้อย เก้าพันหกร้อย แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พารามิเตอร์ที่ สอง ของการเชื่อมต่อก็คือ number of data bits หรือว่าจำนวนบิตในข้อความที่ส่งไปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เจ็ด หรือ แปด ก็ได้ พารามิเตอร์ที่ สาม ก็คือ number of stop bits หรือว่าจำนวนของบิตในเฟรมท้ายเฟรมของการสื่อสารนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็น หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้ พารามิเตอร์สุดท้ายก็คือเรื่อง parity ซึ่ง parity เนี่ยมันเป็นตัวแปรที่เกี่ยวกับการทำ error checking นะครับในการสื่อสารแบบอนุกรม ซึ่งก็อาจจะเป็น none odd หรือ even คราวนี้เนี่ยข้อสำคัญเนี่ยก็คือเราต้องทำให้ทุกอุปกรณ์เนี่ยมี อาร์ เอส สี่แปดห้า port setting เดียวกัน ทุกๆ พารามิเตอร์เมื่อกี้ที่เราเพิ่งพูดไปเนี่ยต้องมีค่าเหมือนกัน ถึงจะสามารถสื่อสารด้วยกันได้ในเครือข่าย อาร์ เอส สี่แปดห้า คราวนี้เนี่ยคำถามก็คือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ set parameter port setting ยังไงคำตอบก็คือต้องไปดูที่ manual ผู้ผลิตครับ ผู้ผลิตอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อด้วย อาร์ เอส สี่แปดห้า ได้นะครับเขาต้องมีการระบุว่าเราจะไป config port ยังไงนะครับ อย่างของตัว AMSAMOTION เนี่ยมันก็จะอยู่ในคู่มือของเขา ซึ่งคู่มือเนี่ยก็ดันเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูคร่าวๆเนี่ยเราก็พอจะเดาได้ว่าแต่ละบิตเนี่ยเขาหมายถึงอะไรจากข้อมูลตรงนี้ ในกรณีของตัวที่เราตั้งใจจะทำให้กลายเป็น MODBUS Master นะครับเขาบอกว่าให้ส่งข้อมูลเลขฐาน สิบหก เข้าไปที่ address D แปดพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งข้อมูลเลขฐาน สิบหก เนี่ย พอเราเอามาทำเป็นเลขฐานสองเนี่ยครับ มันก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เขาจะบอกว่าหลักที่ หนึ่ง หลักที่ สอง หลักที่สามเนี่ยมีหน้าที่กำหนดอะไรนะครับ อย่างในกรณีของเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าบิตที่ ศูนย์ คือ number of data bits แล้วเขาบอกว่าถ้าให้บิตที่ ศูนย์เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่ง หมายถึงว่า number of data bits เป็น แปด บิต ถัดมาบิตที่ หนึ่ง และ สอง เขาบอกถึง parity นะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าเป็น ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยก็เป็น none สังเกตว่าเขาไม่ให้ตัวเลือกในการเลือกเป็น odd หรือ even เลยนะครับ แปลว่ามันต้องเป็น none เท่านั้นนะครับ บิตที่ สาม ก็คือ number of stop bits บอกว่าถ้าเป็น ศูนย์ stop number of stop bit จะมีค่าเป็น หนึ่ง ตรงนี้ก็เลยเป็น ศูนย์ นะครับ ถัดมาชุดบิตที่ สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยครับ เป็นการกำหนด baud rate นะครับ อย่างเช่น ถ้าเราทำบิตเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมายถึง baud rate เป็น เก้าพันหกร้อย ตรงนี้ก็เลยเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็บิตที่ แปด เนี่ยก็เป็นการบอกว่าเออถ้าถ้าปรับเป็น หนึ่ง เนี่ยคือเป็นการใช้ Modbus Protocol บิตที่ เก้า ถ้าเป็น ศูนย์ คือการเลือกโหมดว่าเป็น อาร์ ที ยู หรือ ASCII นะครับ เราเพิ่งบอกกันแล้วนะครับว่าเราจะใช้ อาร์ ที ยู นะครับ อาร์ ที ยู ก็เลยต้องกำหนดบิตที่ เก้า เป็น ศูนย์ นะครับ ส่วนบิตที่เหลือก็เป็น default ไม่จำเป็นต้องไปใส่ค่าอะไรให้มัน คราวนี้พอเราบิตข้อมูลพวกนี้มาต่อกันนะครับ แล้วเราแปลงจากเลขฐาน สอง เนี่ยครับให้เป็นเลขฐาน สิบหก เนี่ย เราจะได้เลขฐาน สิบหก ที่เป็น เอช หนึ่งแปดหนึ่ง ซึ่ง เอช หนึ่งแปดหนึ่ง ก็หมายถึงพารามิเตอร์ของการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ ในฝั่ง slave เหมือนกันเลยครับ แค่ว่าเขาบอกว่า address ที่ให้ใส่ค่าเลขฐาน สิบหก เนี่ย มันจะกลายเป็น ดี แปดสี่สองศูนย์ แทน เมื่อกี้ master มันเป็น ดี แปดสี่ศูนย์ศูนย์ slave มันเป็น ดี แปดสี่สองศูนย์ นะครับ ส่วนเรื่องการ config bit เนี่ยทำเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ move ค่า เอช หนึ่งแปดหนึ่ง เข้าไป อ่ะ เรามาที่ demo กันก่อน ก็คือเราทำตามไปด้วยกันนะครับ เปิด จี เอ็กซ์ Work สอง ขึ้นมานะครับผม ระหว่างที่รอโปรแกรมก็ให้ทุกท่านถ้าอยากทำตามนะครับ เอาตัว พี แอล ซี ออกมา แล้วก็ทำการจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ให้มันก่อนนะครับ อ่า พอเราจ่ายไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วเนี่ย เราก็มาสังเกตดูตรงภาค Input เนี่ย พอร์ตของ อาร์ เอส สี่แปดห้า ในของตัว AMSAMOTION เนี่ยเขาจะระบุเป็น D บวกกับ D ลบนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมี สอง พอร์ต คราวนี้ผมก็ใช้สายไฟ สอง เส้นนะครับ ผมใช้อ่าเนี่ยสีเหลือง สีแดง สีเหลืองเนี่ย ต่อแบบ multi drop ก็คือการเอาบวกเข้าบวกลบเข้าลบด้วยกันนะครับ ผมก็จะต่อต่อเลยระหว่างที่รอโปรแกรมนะครับ อันนี้ก็ทำตามไปด้วยกันได้เลยอ่าแล้วก็มี best practice นิดนึงนะครับคือว่าเวลาเราต่อสายไฟ สอง เส้นเข้าใกล้ด้วยกันแบบนี้ครับ เราเรามักจะตีเกลียวกันนะครับ เพื่อที่ว่าให้คลื่นสนามแม่เหล็กเนี่ยมัน cancel out กัน เพื่อลดสัญญาณรบกวนนะครับ โอเค คราวนี้เรากลับมาที่หน้าซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ผมจะขอสร้าง new project ที่เป็น เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู ของตัว master ก่อน ผมก็ new project ขึ้นมา โอเค ผมได้ new project แล้วผม compile ก่อนเลยนะครับ อย่างแรก จากนั้นก็ทำการใช้ auxiliary relay เอ็ม แปดสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ็ม แปดสี่หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเป็นคอยตัวช่วยที่จะติดเวลาเครื่องทำการเปิดนะครับ ติดแล้วก็ดับทันทีเลย เหมาะกับการที่เอาไว้ทำการ config ค่านะครับ เช่นพวก port setting พวกนี้นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เราต้อง move ค่าเลขฐาน สิบหก หนึ่งแปดหนึ่ง ไปที่ ดี แปดสี่ศูนย์ศูนย์ ถ้าเป็น master ใช่ไหมครับ ผมก็ทำแค่นี้ จากนั้นเดี๋ยวผมขอผมเซฟไว้ก่อนว่าเป็น master นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการตั้งชื่ออ่ะ master ก่อนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเปิด จี เอ็กซ์ Work อีกตัวหนึ่งขึ้นมาครับ เป็นของ slave เหมือนเดิมครับทำการ new project นะครับ เอฟ เอ็กซ์ ซี พี ยู เอฟ เอ็กซ์ สาม ยู นะครับอันนี้จะเป็นของ slave นะครับ โอเคครับ จากนั้นเหมือนเดิมครับ เอ็ม แปดสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ move ค่า เอช หนึ่งแปดหนึ่ง ไปที่ ดี แปดสี่สองศูนย์ ในกรณีที่เป็น slave นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการ save โอเค เดี๋ยวผมทำการ save ชื่อ slave นะครับ เดี๋ยวรอมัน save แป๊บหนึ่ง โอเค ก็คือตอนนี้เราได้เซตพารามิเตอร์ อาร์ เอส สี่แปดห้า port setting เรียบร้อยนะครับ ทั้งฝั่ง master และ slave ถัดมาในการสื่อสารของภาษา Modbus เนี่ยครับ มันสื่อสารเป็น cycle นะครับ เราเรียกว่า request response cycle ก็คือคำสั่งจะถูก broadcast ไปในเครือข่ายนะครับ จากนั้นลูกๆ หรือ slave เนี่ยก็จะคอยเช็คดูว่าคำสั่งนั้นเนี่ยใช่คำสั่งที่ฉันต้องทำตามหรือเปล่า ถ้าใช่ก็คือจะทำคำสั่งนั้นแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมาที่ master เป็น cycle ไปเรื่อยๆ ถัดมาคือเราต้องไปกำหนดว่าอุปกรณ์ตัวไหนเป็น master อุปกรณ์ไหนเป็น slave นะครับ อย่างในกรณีนี้ในคู่มือเนี่ยบอกไว้ว่าถ้าอยากให้อุปกรณ์ตัวไหนเป็น master ให้ move ค่าหนึ่งนะครับไปที่ ดี แปดสองศูนย์ศูนย์ ส่วนตัวไหนถ้าอยากให้มันเป็น slave ให้ move ค่า สอง ไปที่ ดี แปดสองศูนย์ศูนย์ อันนี้มาจากคู่มือนะครับ กลับไปที่หน้าโปรแกรมเมื่อกี้ในหน้าโปรแกรมฝั่งซ้ายเนี่ยผมเป็น master ใช่ไหมครับ ผมก็ต้อง move ค่า หนึ่ง ไปที่ ดี แปดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนตัวที่เป็น slave ผมก็ทำการ move ค่า สอง ไปที่ ดี แปดสองศูนย์ศูนย์ อันนี้เป็นการ config ว่าตัวไหนเป็น master ตัวไหนเป็น slave ถัดมาสิ่งที่ต้องบ่งบอกในการ config ก็คือ Unit ไอ ดี นะครับ อย่างที่บอกก็คือเครือข่ายของการเชื่อมต่อแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า เนี่ย มันสามารถมีได้มากสุดถึง สามสิบสอง อุปกรณ์ การที่เราจะบ่งบอกให้อุปกรณ์มันแตกต่างออกจากกันเนี่ยครับ เราทำโดยการกำหนด Unit ไอ ดี ที่แตกต่างออกจากกัน คล้ายๆกับ ไอ พี address นะครับ อย่างในกรณีนี้ผมจะให้ตัว master ผมเนี่ยมี Modbus Unit ไอ ดี เป็น ศูนย์ นะครับ ตัว slave ตัวแรกของผม ผมจะให้ Modbus Unit ไอ ดี เป็น หนึ่ง ซึ่งในคู่มือเขาก็บอกไว้ว่าในการกำหนด Modbus Unit ไอ ดี เนี่ย ถ้าเป็น Master เนี่ยให้ส่งค่าไปที่ ดี แปดสี่หนึ่งสี่ ส่วนถ้าเป็น Slave ให้ส่งค่า Unit ไอ ดี ที่ต้องการไปที่ ดี แปดสี่สามสี่ อ่าก็เดี๋ยวทำตามที่เขาบอกนะครับ Master ผมก็ทำการ move อ่า Unit ไอ ดี ศูนย์ นะครับ ดี แปดสี่หนึ่งสี่ แบบนี้ ส่วนฝั่ง slave กำหนด ไอ ดี เป็น หนึ่ง ครับ ได้ move เค หนึ่ง นะครับ ไปที่ ดี แปดสี่สามสี่ ตามคู่มือนะครับ ผมทำการ compile ก็ตอนนี้จะเห็นว่าเรามีการกำหนดพารามิเตอร์กำหนด master slave กำหนด unit ไอ ดี อันนี้ก็จริงๆแล้วคือใกล้สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมี config ปลีกย่อย เช่นพวก request timeout จำนวนครั้งที่ลองติดต่อใหม่ ถ้าเชื่อมต่อไม่ติดโค้ดตรงนี้เนี่ยท่านไม่จำเป็นต้องเข้าใจมันละเอียดนะครับ แต่ว่าให้เขียนตามไปได้เลยนะครับ ทุกครั้งก็คือใช้เป็นค่า default แบบนี้ก็ได้ ซึ่งผมจะเขียนเลยนะครับ ก็คือโอเคครับ ก็ตอนนี้ผมทำการใส่คอมเมนต์เข้าไปที่โค้ดนะครับ จะเห็นว่าเราทำการกำหนด port setting นะครับกำหนด master slave แล้วก็กำหนด Modbus unit ไอ ดี ให้กับอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ จะเป็น สาม บรรทัดบนของฝั่ง Master และ Slave ใช่ไหมครับ คราวนี้อาจจะเห็นว่ามีโค้ดเพิ่มเติมนิดนึง ตรงนี้เป็นโค้ดที่ผมทำตามคู่มือเขาที่เขากำหนดไว้ว่าพวก config ปลีกย่อย เช่น response time out delay interval หรือพวกจำนวนครั้งที่ทำการติดต่อใหม่พวกนี้ อันนี้สามารถเขียนตามได้เลยนะครับ ถ้าใช้เป็นตัว PLC AMSAMOTION รุ่นนี้ ส่วน config ปลีกย่อย ถ้าท่านอื่นที่กำลังทำตาม เราใช้แบรนด์อื่นนะครับ ให้ให้ลองอ้างอิงจาก manual ของผู้ผลิตดูนะครับ ว่าต้อง config ตรงไหนบ้างนะครับ ถึงทำให้เครือข่ายเนี่ยสามารถ shake hand จับมือเจอกันได้ ในกรณีของตัว AMSAMOTION ตอนนี้เราทำการ config เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งฝั่ง Master และ Slave นะครับ ก็เดี๋ยวตอนถัดไปเนี่ยเราจะมาเริ่มศึกษาเรื่อง Protocol Memory Map เรื่องฟังก์ชัน แล้วก็ได้ลองส่งข้อมูลกัน เดี๋ยวไว้เจอกันตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ